สบายดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนเนาะค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขาไก่ น้ำยาขนมจีน ขาไก่เนาะค่ะ ขานี่บ่แม่นตีนเด้อจ้ะเด้อ ขาน่องขานะคะเนี่ยเอาแกะออกมาแล้วนะคะ ต้มไปเปื่อยๆแล้วก็มาแกะแล้วก็มาใส่น้ำยาแล้วก็ใส่ถั่วลงไป แล้วก็มีผักกาดประมาณนี้ค่ะ ตอนเราจะกินเมี่ยงละ ก็เลยน้ำยากินดีกว่าแซ่บ มาจำแซ่บด้วยกันเด้อจ้ะ ขนมจีนใช้วุ้นเส้นเอาจ้ะ ขนมจีนก็มีแต่เห็นวุ้นเส้นเขาเปิดถุงอยู่ก็กลัวกินเป็นอย่างๆไปเนาะมาจ้ะเพื่อนๆ ขนมจีนน้ำยาปลาน้ำยาไก่ เอาพริกโรยลงไป จะได้เผ็ดๆ สวงวะ ฝนตกแล้วจ้ารอกำลังรอเห็ดเนาะค่ะ รอความชุ่มฉ่ำแล้วก็รอความร้อนพื้นดินร้อนพื้นดินชุ่มแล้วก็เห็ดออกเนาะ รอจ้ะ ทางอื่นก็ได้เก็บจนจะ หมดแล้วจ้ะเนาะหมดรุ่นเป็นรุ่นเนาะค่ะเพื่อนเห็ดผึ้งหวาน ขออภัยเสียงรถ เปิดหน้าต่างไว้ ไม่มีใบมะกรูดมีจ้ะแต่ว่าบ่ได้เอาใส่ อยู่แค่แล้ว อยู่ในช่องฟิต เปิดประตูเอาลงไปก็ได้อยู่แต่ว่าไม่อยากลงไป ต่อจ้า ด้วยใส่ ขนมจีนน้ำยาไก่มาเด้อแซ่บๆ ขออภัยที่กินเสียงดัง ลูกโดด กินไปทีไร เห็นดาวเห็นเดือนเลย เผ็ด เผ็ดแซ่บ ช่วงรอเห็ดเนาะค่ะไม่มีเห็ด ไม่มีคลิปเก็บเห็ดให้ชมเนาะค่ะ ก็ดูคลิปกินขนมจีน กันไปก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้รุ่นจ้ะ รอทีหลัง ปังปังดังไปเลยเนาะค่ะ อาจจะเยอะแต่ว่าจะทันคนเก็บหรือเปล่าคนบ้านนี้เขาก็กินจ้ะบางคนเนาะบางคนก็ไม่กินจ้ะ คนบ้านนี้เขาก็กินบางคนเขาก็กลัว เขากลัวแบบเป็นเห็ดพิษนะคะเพื่อนๆ แต่เห็ดผึ้งหวานเนี่ยเขารู้จักอยู่ คันยาก แซ่บน้ำยากะทิ แบบเป็นทำแบบเป็นน้ำยา ป่าก็ได้น้ำยาน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำยากะทิก็ได้แซ่บหมดคือเก่าจ้ะ โอเคจ้ะ จะคำสองคำก็ไปแล้วนะจ๊ะกินหลังบ้านต่อนะคะเพื่อนๆ เชิงเตียนปิ้งปิ้งไม่ได้เสียบตูด ไม่ได้ชัดไป เผ็ด ถูกใจทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแล้วค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะเพื่อน ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวไทยด้วยนะคะ ขออภัยหลายที่กินไม่สุภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ ชมคลิปกินไปก่อนเนาะเดี๋ยวรอเห็ดออกเนาะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาชมคลิปเก็บเห็ดกันเนาะค่ะว่าปีนี้มาลุ้นว่าปีนี้จะได้ไหมเห็ดเนาะค่ะจะออกไหมทางเราอยู่เนาะค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่เขามาแซ่บ น้ำยา ไก่ขนมจีนด้วยกันเนาะค่ะเอาวุ้นเส้นทำแทนขนมจีนเนาะบ๊ายบาย